สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบาดำครับ
กินข้าวแล้วก็มาธุระนะคะไปเรื่องธุระบึดนึงแล้วก็สิพาพี่น้องค่ะมาซื้อของมาเนี่ยค่ะเพราะว่าจะเป็นของอันนี้ล่ะเป็นข้าวของที่ว่าเขาจะซื้อไปเฮ็ดโรงทานมื้ออื่นน่ะเนาะซื้อน้ำซื้ออาหารซื้อหยังแล้วก็ซื้อถ้วยซื้อจานซื้อแก้วอะนะคะที่เขาจะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นแล้วก็จะไปทอดกฐินนำกันพรุ่งนี้เนาะค่ะพี่น้องไปร้านนี้เพิ่นจะปิดก่อนเขาน่ะแฮงฟ้าว
งานครับ
ซื้อถ้วยรุ่น
ซื้อเลย
ถ้วยที่เพิ่นเอาไปแจกน่ะเป็นกล้องว่ะฉันว่าเอาถ้วยดีกว่า
แม่น ถ้วยได้หน่อยนะ
เออถ้วย เบิ่งกัน เบิ่งถ้วยกัน เด้แก้วก็มีหลายรุ่นอยู่
ไม่ต้องแก้วเนี่ย
แก้วเหนียวอิ่มน้ำเอาแบบอิ่มเลย นี่ขนาดนี้เนาะ
เอาเนี่ยเอาจะสองแพ็คไหม
ก็บ่ถือว่าใหญ่ดอก แก้วน้ำ อันนี้ตัวอย่างเพิ่นซื่อๆติบ่นี่ แก้ว เอาจักอันละสามอันแล้วเนาะ นี่ขนาดเดียวกันปะ สอง แถวหนึ่งแถวหนึ่งมันมีจักชิ้นเดี๋ยวได้บอกฉันเบิ่งกันเบิดนึงโอ้หลายอยู่ดอกสามอัน สาม ถ้วย
นี่ถ้วยได้หน่อยนี่
แต่ละนี่พอดีเนาะ
พอดี
รุ่นนี้พอดีเนี่ย บ่น้อยบ่ใหญ่
เดือน้อยก่อนก็มี
บ่น้อยโพด อันนี้เอาจักห้าปะ
หมอใหญ่ป่ะ
ฮะ ห้าอันที่เนาะ
ห่างเลย
อันนี้มันจักอันสะดอกนี่เบิ่งมีจักถ้วย 100โอ้100พุ่นนี่ล่ะเนี่ยเอาจาก400ก็ได้เอาเนาะเพื่อไว้ไปจะให้หลายเด้
ถามมันดิ
หรือว่าเจ้า300ก็ได้ดอก
เอาสามเลยเนี่ย
สามซะ
เบิดละให้เพิ่นเอาไหมนี่มันเบี้ยว
กะบ่ถือ โอ้ยบ่ เอาเพิ่มมาอีกเนี่ยในจานเนี่ยอีกแพ็คหนึ่ง สองติเอาซอม เลือกซอมกัน เออมันมีขวดรุ่นของเขาอยู่ตัวเนี่ยไม่ได้ถามเพิ่นอยู่นี่เท่าไหร่ เบี้ยวฉันบ่เป็นหยังบ่เนี่ย มันเบี้ยวอันนึง เอาคันบ่มีเก่าแล้วจ้า
เอานี่ก็ได้สามแพ็คนี่แหละ
ก็ได้เป็นสามเนาะสามพอดี
เอาหลอดดูน้ำเถอะ หลอดกับซ่อม
เออหลอดดิ หลอดแบบนี้ก็ได้นี่เด้หลอดน้อยนี่เด้ มัน อันนี้มันยาวโพดเนาะ
เอายาหมดเอาซ้ำมันละ
เอาแบบน้อยนี่ล่ะเอาสีแดงสีขาวดีกว่า ได้หลาย อัน เอาสีหยังเอาสี เอากับเหลืองซะ นี่ก็สองอันซ่อมเพราะมันบ่มีแบบน้ำเนาะเธอเนาะ เด้ เออเอารุ่นนี้ซะเนี่ย
เออนั่นแหละ
แต่แข็งดี ตอนนี้ซ่อน อันนี้รุ่นสีดำนี่
สีขาวไหม
สีแข็งก็กันบ่ ซ้ำๆกันแหละเนาะ นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย35 35เมิด โอ้ได้หลายอยู่ดิเธอเอาสองอันกัน 100กว่าเนาะ
เอาไปสองอันนั้น
ห่อละ100อันนั้น300พุ่นเด้ล่ะ เอา เป็น200คนก็สิหลายอยู่เดะเนาะ
200
แล้วเอา เกลือ200อันนี้ อิหยังอีกก็เฮาว่าจากหม้องนึงเนี่ยบัม ซื้ออยู่นี่ล่ะมันครบกันหมดนึง
ซื้อบวงครับ
วางซั่นน่ะอันนี้สิเอาใส่ของหวานนำ ของหวานนำเด้ ซื้อซ้อนให้เพิ่นนำล่ะบัดเนี่ย ซ้อนของหวาน ซ้อนของหวานสิบ่แบบนี้บ่เนี่ยเธอเนี่ย
เนี่ยเลยฮะ
เนาะ นี่ซ้อนของหวาน
ผมมีแต่ของหวานมา
เขาสิใส่หยังแค่นั้นน่ะ กะบ่ถูกเด้อพี่น้องแต่ว่าซื้อไปโลดค่ะ จอดร้านเดียวเลยค่ะ2 4 6เอา7จ้ะ7
ไปเลยฮะ
เครื่องของหวานเครื่องแกง เดี๋ยวฉันเอานี่มาไว้ไหนพี่
ได้
ครบแล้วดิเนาะ
ครบแล้ว
ใส่อาหารแล้วก็ เมนูมื้ออื่นนะคะก็จะคิดว่าเอาที่แบบว่า คนมักแล้วก็สะดวกสบายเฮานำที่ว่าบ่ช้าจั่งซี้นะการแจกทานบางเทื่อเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปแต่แจกทานเนาะเฮาก็สิมีอั่น ไปแห่กฐินนำเพิ่นอีกอยู่ เอาน้ำบ่เถอะ
มีผสมอยู่กับมี
เอาผสม3แพ็คเนาะก่อนเนาะ
3 แพ็ค
โค้ก แล้วก็ผสมน้ำ อุ๊ย โค้ก อย่างอีกใส่ผสมเขาน่ะคือบ่
ไม่ต้องนั่นก็ได้น้ำเขียวน้ำเหลืองกับน้ำเขียวนะ
โค้กแดงส้มรสบ่ ง่ายดีเนาะ แต่มันบ่เห็นอันนั้น
เอาโคกลังหนึ่งเขียวเอาสี่ลังครับ
สีส้มนี่เด้นี่ครบหลัง สีแดงบัดเนี่ย
สีแดงลังหนึ่งครับ
อันนี้มันจ่อเอ้ยยังลุมมีอยู่ สีแดงหนึ่ง
ไม่เอาน้ำเนี่ย นี่สีเขียวปะ
ฮะเอา3 สีก็สิบ่พอแล้วบ่คุณน่ะ
สีเขียว สามสีพอหรือเปล่า
เอา
ไปครับ
3สีค่ะ
ไปครับ
พาไปเบิ่งหมูบดอยู่อันโกตานี่เด้อพี่น้องเด้อ
เรียกนะครับ ยังไม่ยังมุ่น
ลืมเถอะ
เนี่ย
ซื้อไข่จากแผงกันเด้อพี่น้องซื้อหมูบดข้าวโพดนะคะเอาไข่กันแผงหนึ่งโอ้ย
ไปครับ พาไปต่อยอีกครับ
<laughs> สูตร
แม่นครับ
มากมากให้เสริมมาชอบมาหยังแฮงมัก เรื่องเนื้ออยู่เนื้อกิน อันนี้แฮงชอบไปเฮ็ดบุญว่าซั่นบัดนี้ผู้สิไปซอยเฮาน่ะแม่บ้านแม่ บ่อันนั้นเนี่ยพี่ป้าน้าอาที่ว่าเพิ่นจะไปแห่นำเนี่ยค่ะ บ่แม่นแต่เฮาได้บุญใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องแต่ละปีน่ะเพิ่นก็หาว เฮ็ดอยู่บ่สาวเสื่อมเฮ็ดอีหยังมีหยังให้ซอยบอกเด้อ ไปมาเปิดให้แหน่ พี่น้องมาเด้อค่ะพาพี่น้องมาตลาดแลงต่อโอ้5 โมงกว่า6 โมงค่ำแล้วพี่น้องวันนี้หลายๆยังเต็มอยู่จังว่ามันค่ำเร็วซื่อๆ
ไปครับ
อ๋อ ไปบัดนี้พี่น้องยังบ่ครบอีกอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดน้ำ อาหารของหวานเนาะมื้ออื่น ตื่นเต้นแล้วก็ อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะที่ว่าพี่น้องเพิ่นมาร่วมทำบุญนำค่ะ เดี๋ยวค่อยไปฟังรายชื่อรายนามเพิ่นอีกเนาะมาซื้อของก่อน
เอามาอันนี้แหละ
ของเอฟบางหันบ่ได้ถามเพิ่น พี่ซินเอฟมาม่ากันค่ะ <laughs> จะไปเฮ็ดโรงทานซะเดี๋ยวไปซื้ออีก บางนึงนี่นึกว่ามันมีแบบอิหยังก็ตุ๊ดใหญ่ๆนะ อยู่ร้านโกตามันก็มีแต่ว่าถ้าเสริมเข้าใจว่ามันมีแบบ หลายๆนะ
บ่มี
แผงใหญ่ๆนะ
ไป
ผักกันขอวางเลยได้อจ้ะโอ้วางพี่ก็ได้พี่ ลืม เอาแครอทเนาะ แครอท แครอท เนี่ยเห็ดผัดมาม่าแล้วก็ของหวาน
ผัดมาม่าครับ
แล้วก็น้ำโค้กซั่นจ้า จักโหลพุ่นล่ะ ผักคะน้านี่มันมีเป็นนี่เนาะเอา ผักคะน้านำ เอาจาก3 โลก็ได้จ้ะ 4 6 7โอ้กะหล่ำนี่สิเดะ กะหล่ำสิได้เอาหลายอยู่ ให้เราใส่ถุงไปสั่งให้เนาะ กะหล่ำ เดี๋ยวนี้ก่อนบัดนี้ บ่า จ้า แกะให้แหน่ <laughs> กะหล่ำนี่หลายเติมมันสิแซ่บค่ะแต่ว่าเสริมบ่ได้เฮ็ดดอกให้เอื้อยเฮ็ด คนกินแซ่บได้แซ่บไว้ก่อนเลยเด้สิได้คืนไปซื้อมาใหม่เด้อค่ะนึกว่าอยู่ตลาดแลงจะมีหลายเดี๋ยวฟ้าวกลับไปเพิ่นปิด2 ทุ่ม อยู่นี่ได้4 แพ็คหนึ่ง พอบ่
อ่า
หลายบ่น่ะซุมนี้บ่รู้เด้ เอา
ลวกแล้วก็ผัดมาเถอะ
ซื้อไป บ่รู้ว่าหลายเบื่อหน่อย 30 บาท 50อ๋อจ้า ขนาดสิมัก
ลืมฮอทดอกเด้อ
ลืมซื้อฮอทดอกเฮาก็เหลือมาม่าเหลือฮอทดอกอีกเนาะ สาธุค่ะอนุโมทนาบุญพี่เพิ่นเฮ็ดบุญนำอีกแล้วเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นย้านคะน้าบ่พอ เท่าใดก็จ้า อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุค่ะกิจการร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองขึ้น มายามใดก็มาซื้อแต่นำพี่เพิ่น เพิ่นก็ถามเฮาเฮาก็บ่อยากบอกเด้ <laughs> ย้านเพิ่นแถม <laughs> วันนี้เพิ่นแถมแล้วเฮาก็บอกเพิ่นเพิ่นน่ะถามเพิ่นคันซื้อไปกินก็คงจะบ่แม่นเนาะค่ะมันก็ซื้อเกินประมาณ
ไปครับ
สิแบกกับอันนี้ไปจั่งใด
ซื้อมาต่อยครับ
มันเหลือ2อันนึงบ่ ใส่หยังอีก อันนี้มันก็สิบ่คือ อันนี้มันบ่แม่นนุ่ม เหลือ2อันเอา2อันนั่นล่ะจ้า
ไปครับ
<laughs> ย่างไปเบิ่งมาม่ากันค่ะบึดหนึ่งพี่น้อง บ่ เป็นตานั่นบ่ เป็นตาตั้งได้บ่กะลำ ลืมขาวไข่เหา เหลือมาม่าพี่น้องนึกว่าเป็นมาม่าสิมีแบบเขาเอิ้นอีหยังก่อน
ใช่
ตุดใหญ่ๆอ่ะนะบ่แม่น ต้องกลับไปซื้ออันรุ่นนี้ ยุโกตาไหม โอ้ ซื้อผักซื้อหญ้ายามใดก็มาซื้อแต่นำเราเด้อค่ะพี่น้อง เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำดีดีแต่เสริมก็บ่อยากบอกเพิ่น เพิ่นสิว่าอยากได้ของแถมบ่แม่นดอกค่ะก็สาธุนำกันเนาะค่ะอย่าไปคิดหยังหลายเถาะ ผู้เพิ่นให้เพิ่นยังบ่คิดเลยเสริมว่านี่ มีแต่เสริมนี่ล่ะมักคิดก่อน ผู้เพิ่นให้เพิ่นยังบ่ได้คิดหยังเลยเพิ่นยังอยากเฮ็ดบุญ เพราะว่าผู้ลางคนสิบ่ได้มีเวลา ไปเฮ็ดบุญดู ไปแล้วมาอีกค่อยจะแล้วไปนะคะ
ครับพี่น้องมาละ
อ๋อพี่น้อง <laughs> หมดคือกันได้อีกเก้าค่ะ ไปบรรยากาศพี่น้องได้ครบแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งของอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่านอกจากว่าสิขาดตกบกพร่องหยังก็ค่อยไปเบิ่งกันทีหลังเอาเนาะค่ะ กลับบ้านกันค่ะไปเบิ่ง ฮอดแล้วบัดนี้พี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้องแต่ควางลง
ไปเถอะของเอาของลงกันเด้อค่ะผู้หลาดของที่เฮาเอาคืนนี่ล่ะมาเบิ่งว่าเฮาได้หยังแน่ค่ะมื้อนี้
หอดแล้วครับ
ผลลงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะเฮาก็ใส่งบไปอยู่ที่ว่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาก็ ขาดอีก200 300ก็บาทอะค่ะ 6,000 เนี่ยเนาะเธอเนาะนี่ล่ะก็ได้ของอย่างแน่ติพี่น้องเมนูหลักมื้ออื่นเลยเด้อค่ะก็คือ3อย่างเนาะนี่จะเป็นตัวนี้ก่อนเดี๋ยวขอแยกอันนี้ไว้ก่อน นี่อันนี้จะใส่ของหวานที่แรกของหวานนี่ก็จะเอาถุงไปนำเนี่ยอยู่แต่ว่าสิตักใส่ผู้เพิ่นกินอยู่หั่นเลยผู้ใดใส่ถุงค่อยกลับบ้านเนี่ยค่ะนี่ใส่มาม่านี่ใส่ของหวาน อันนี้ใส่น้ำกะ300ก็จอกกะสิบ่พออยู่บ่เนาะบ่พอค่อยซื้อน้ำบ้านเอาเพราะว่าซื้อรุ่นใหญ่มานะคะเป็นเครื่องใส่ส่วนเมนูหลักเขาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ มาม่านะคะได้1ได้2 4หวังว่าจะพอ6 8ได้11เนาะหมดตลาดแล้วค่ะได้11ตูดก็หลายเติบอยู่ดอกเพราะว่าก็ยังบ่ได้ว่าเสียนั่นได้11ตูด แล้วก็มีหยังอีกเขา พวกเครื่องเพิ่นนี่เนาะนี่หนึ่งอันนี้สูตรของเพิ่นอันนี้ก็ได้2อันหมดตลาดเนี่ยค่ะเพราะเป็นหยังเอามาเสริม แล้วก็พวกนี้เด้ นี่น้ำปูน้ำปลานี่เครื่องที่ว่าเฮ็ดผัดหมดเลย บัดนี้ก็จะเป็นเครื่องของหวาน ของหวานก็จะเป็นหม้อนึงคือเก่านะคะเครื่องของหวานเขาอยู่ใส่เป็นบ้านหนู
แม่น
นะก็จะได้เช็คของไปน้ำเนาะอันนี้เครื่องนี้อ้าวนี่ปึ๊บ นี่เครื่องของหวานก็จะเป็นสาคู ข้าวโพดนะคะเป็นสาคูข้าวโพดมื้ออื่น สาคูข้าวโพดหม้อใหญ่นะคะ สาคูข้าวโพดหม้อใหญ่ ส่วนผักหญ้าเนี่ยเอาไว้พี่ก้อน กะทินี่ลูกกะทิน้ำตาลนี่อันนี้เครื่องของหวานของเขาสาคูข้าวโพด เช็คของไปน้ำว่ามันยังที่ตอนซื้อเขาก็เช็คได้ล่ะ หลอด2ซ่อม2ซ่อมนี่มัน100กว่าก็จะเป็น200อันนั้น100ก็สิเป็นอัน300เดี๋ยวค่อยคิดว่าพออยู่ดอกเขาซื้อมาเพื่ออยู่อันนี้ซ่อนตักของหวานกินครบ หลอดซ่อนยังก็ครบแล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ้งผักด้วยวันนี้พี่น้อง ผักอันนี้ก็เขาซื้อมานี่ก็12 โลซะเอาแล้วเอาน้ำ10 โล12 โลกะหล่ำเนาะ12 โลอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดบุญน้ำอีก1ถุง พี่ร้านนั่นแหละค่ะเพิ่นเฮ็ดบุญน้ำตลอดละ1ถุงอันนี้เอาซื้อเนี่ยของเพิ่นเพิ่นเติมไปอีกเอาก็จะมาซอยไว้มื้อนี้แครอทใส่3 โลพอเพราะว่าสีสันเนาะ นี่ผักบุ้ง แล้วก็มีต้นหอมนี่ นี่ก็เป็นเครื่องผัดมาม่าค่ะเขาก็จะเฮ็ดให้เพิ่นอิ่มที่แรกก็ว่าจะเฮ็ดต้มข้าวเปียกแล้วก็กระเพาะปลาแต่ว่าคนเฮ็ดดูอยู่แล้วก็อีกอย่างแบบว่าเวลามันด้วนหลายเนาะค่ะมันร้อนแต่มันตักยากบัดนี้ก็เลยว่าผัดมาม่าเนี่ยเป็นอีหยังที่ว่าเพิ่นมักมากๆเลยแต่ว่ามันบ่ค่อยมีคนได้เฮ็ดไปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดปริมาณใดผัดมาม่าราดหน้าอีหยังพวกเนี่ย เวลาแจกทานเนี่ยเพิ่นสิมักนะค่ะไทบ้านเฮาแล้วก็ส่วนน้ำนี่ก็พอบ่พอก็เอา3แพ็คไปก่อนเพราะว่าคันบ่พอน้ำบ้านเขาเสริมน่ะเพิ่นมีขายอยู่แล้วอันนี้บ่ได้ยากนะคะอันนี้คือไม่ได้ยุ่งยากเลยถ้าไม่พอเสริมก็จะมาซื้ออยู่น้ำบ้านเฮาก็ได้นะคะเป็นแพ็คเป็นหยังก็มีอยู่แล้วเนาะน้ำบ้านเฮาก็เลยเอามา3เลยก่อน3กะ อันนี้มันแพ็คละเท่าใด 12 36 ขวดกะ โอ้ 3 โลกะหลายเติบอยู่ แต่ว่าคันบ่พอก็บ่ได้ยากค่ะ คันสุว่านั้นเฮาก็มาแจก มาซื้อมาหยังนำบ้านเฮาเอาเนาะ นี่แหละเด้อค่ะ ก็กราบขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ได้สาวเฉิมกะสิเบิ่งบอกรายชื่อพี่น้องเพิ่น ผู้ที่เพิ่นร่วมเฮ็ดโรงทานนำจักหน่อยกันเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์นามก็ออกมีดอกค่ะ แต่ว่าสาวเฉิมก็อยากบอกบุญมาละก็ได้เฮ็ดได้หยังก็เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดเพื่อความสบายใจของแต่ละคนค่ะ สาวเฉิมเองก็สิได้สบายใจเนาะ คือว่านั่นแหละเด้อค่ะ ท่านแรกที่ว่าเฮ็ดโรงทานก็บอกไปเนาะ พี่บุญมังสาเนาะค่ะ จากไอ้บ้านทุม ตำบลน้ำมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนี่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่ลินลดาเนาะค่ะ บันเทิงสุขเนาะค่ะ คนละ 1,000 บาทนะคะ รวมไปถึงเนาะค่ะ พี่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามอีกก็จะเป็นอีก 500 บาท แล้วก็ 300 บาทเนาะ พี่น้องก็ลองบวกเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวเฉิมบวกเรียบร้อยแล้วก็สาวเฉิมจะมาแจ้งดอก แล้วก็รวมถึงพี่ดาวเนาะค่ะ พี่ดาวพร้อมครอบครัวเนาะ 300 บาท พี่เจี๊ยบอุดรเนาะค่ะ 200 บาท อันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามของผู้ที่เฮ็ดโรงทานเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นเฮ็ดบุญนำเฮา แล้วก็ส่วนตัวสาวเฉิมเองอีกเนาะค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่คำลาเนาะค่ะ จาก USA ที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ 3,800 บาท สาวเฉิมก็จะเอามาเข้านี่ก็ 1,800 เนาะ เนาะ เฮาได้บอกกันไว้แล้ว ก็สิเสียบต้นผ้าป่าอีก 2,000 บาทนะคะ นั่นล่ะ ก็เฮ็ดหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นอกเหนือไปต่อหั้นผู้ใดก็สิต่อบุญก็ซื้อนำบ้าน ซื้อนำบ้าน ซื้อนำบ้านเฮาเอา ยังจะซื้อน้ำของน้ำแข็งก็ยังเหลืออีกอยู่เนาะเธอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวบัดเสียบต้นแล้วก็ค่อยไปเบิ่งกันว่าพี่น้องท่านใดที่ว่าเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาอยู่ ผู้ละ 100 200 เท่าใดก็ได้เนาะค่ะ สาวเฉิม หรือว่าบ่เฮ็ดก็ยกมืออนุโมทนานำกันนี่ก็ สาวเฉิมก็ว่าก็ได้บุญแล้วล่ะค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันพุ้นล่ะ บัดเทื่อมื้ออื่นนี่สาวเฉิมกะสิมีเวลาได้หลายๆ สาวเฉิมกะสิพาพี่น้องเบิ่งดอกค่ะว่าที่เฮาเฮ็ดไปนี่มันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เป็นจั่งใด จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ขออนุโมทนาบุญนำทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ